กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมมาเลนคนเดิมกับเกม Ragnarok Online Gravity ครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธนะครับ ที่ใช้งานกับ Kunai Splash อีกอีกระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะจากที่ทำคลิปรีวิวสกิล Kunai Splash ไปแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นมีดคุคริบวกเจ็ดกับสามปูอยู่เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยในไลฟ์นะครับได้ทำการซื้อสี่ปู <laughs> มาใช้แล้วนะครับ และ ลงทุนซื้อมีด Grimtooth บวกห้านะครับ และโชคดีที่ว่าไปออฟได้ Fighting Spirit Level หก และ Fighting Spirit Level ห้า มาทำให้พลังโจมตีตอนนี้สูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับ Kunai Splash คือทีเดียวตายทุกตัวเลยในดันแมกมาชั้นหนึ่งนะครับ แบบไม่ต้องกด เอ บี เนาะ โอเค คราวนี้ อย่างที่เพื่อนทราบกันดีว่า สกิลประเภทคุไนเนี่ย damage นับมาจากเลเวลสกิลหนึ่ง นับมาจากเลเวลสกิลครับสองพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ strength กับพลังโจมตีแล้วก็ของสวมใส่นั่นแหละ สามคือการ์ดเนาะอย่างที่เพื่อนทราบกันนะครับ คราวนี้ จากที่ผมได้พูดเอาไว้ว่า สกิลประเภทคุไนนะครับเนี่ยพวกโทคุไนหรือ Kunai Splash เนี่ยหรือ Kunai Explosion เนี่ยคุไนระเบิดเนี่ยมัน จะแรงขึ้นก็ต่อเมื่ออาวุธ มีพลังโจมตีต้นที่สูงครับเนี่ย อาวุธมีพลังโจมตีต้นที่สูงมากๆ ตอนนั้นเนี่ยเราลองผมจะย้อนกลับไปนิดนึงครับ เราลองด้วย บวกเจ็ด damage cut สองมดนะครับ ซึ่งมีความแรงมากกว่าบวกเจ็ดมีดครุคินะครับ มีดคุคิคือมีดนินจาที่ drop จากชิโนบิปะที่ขายอยู่อันละประมาณแสนห้าแสนแปดนะครับ ที่พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับจำไม่ได้ผมขายไปแล้วไง ประเด็นคือผมขายไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ผมเพิ่งขายออกไปวันนี้บวกเจ็ด ห้าแสนเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มีดหน้าตาแบบนี้ ขอให้เจอขอให้มีนะครับจึ๊บ คุคริอ่ะคุคิที่เพื่อนๆเห็นในรีวิวละครั้งก่อนนะครับเนี่ยครับบวกเจ็ดคุคิ แต่ผมขายไปห้าแสนเองนะ นี่เขาเอามาขายตั้งล้านสอง ผมตั้งแปดแสนทั้งคืนก็ยังไม่หลุดตั้งล้านสองก็น่าจะหลุดยากนะครับ มีดบวกเจ็ดคุคริ attack ต้นร้อยห้าสิบบวกเจ็ด พลังโจมตีโดยรวมนะครับ ตอนใส่เข้าไปแล้วดูตรงเนี้ย attack บวกตรงเนี้ยน้อยกว่า damage cut บวกเจ็ด สองมดอีก แต่ตอนเอาไปลองจริงๆอ่ะบวกเจ็ดคุคิดันแรงกว่าบวกเจ็ด สองมด ชัดเจน แรงกว่าแรงกว่าแบบเห็นได้ชัดอะแรงต่างกันเลยนะสมมุติว่า อ่าบวกเจ็ด สองมดทำ damage โทคุไนได้ หกพัน คุคิจะได้ประมาณ หกพันห้าร้อย เกือบเกือบ เจ็ดพัน คือแรงต่างกันเลย แรงกันต่างแรงต่างกันประมาณ ห้าร้อย นะครับเนี่ยคือคุคิเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะทำมีดนินจาเล่มหนึ่งที่ราคาไม่แพงผมแนะนำเล่มนี้ ตีเองได้ง่ายๆครับไม่ยากเพราะว่าเป็นอาวุธเลเวลสามนะฮะอ่าโอเคกลับไปที่ตัวนินจาผมขายไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเรามี Grimtooth แล้ว นะครับเรามี Grimtooth แล้วก็เลยไม่ได้ใช้เนาะโอเค คราวนี้ พูดง่ายๆพอคราวนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะทำให้มัน advance มากขึ้นแน่นอนลำดับต่อไปอาจจะต้องเป็น Grimtooth ซึ่ง Grimtooth ในเซิร์ฟเวอร์โลกิอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านบวกศูนย์ที่ผมเจอเมื่อวานนะครับอันนี้ผมซื้อมา สิบห้า ล้าน สิบสี่ ล้าน สิบสี่จุดเก้า ล้านอ่ะบวกห้านะครับก็แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ หนึ่ง มันเป็นอาวุธเลเวลสี่นะครับ สอง พลังโจมตีต้นสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเมื่อเอามาเทียบกับ อันนี้ triple หมาน้ำตาลนะครับแล้วไปลองตีโปลิงไฟดูเนี่ยสรุปว่าตอนที่ยังไม่ได้ออฟ Fighting Spirit นะครับยังไม่ได้ออฟนะหมาน้ำตาลเนี่ยบวกแปดหมาน้ำตาลเนี่ยสามใบเนี่ยจะแรงอยู่นิดหน่อยแรงกว่า Grimtooth อยู่ประมาณ สองถึงห้าร้อย นะครับแรงกว่านิดหน่อยแต่คราวนี้เชื่อว่า Grimtooth บวกห้าน่าจะแรงกว่าแล้วเพราะว่ามี Fighting Spirit สองอันเนาะตอนนั้นเราลองในไลฟ์นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเรายังมีทุนไม่ถึงก็ใช้หมาน้ำตาลได้ในกรณีที่เราต้องไปตี monster ประเภทขนาดเล็กนะครับแต่แต่ถ้าเมื่อเพื่อนๆได้ Grimtooth อย่างน้อยบวกสี่บวกห้ามาแล้วมีดข้างขวาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำมีดเฉพาะแล้ว เพราะว่าสมมติว่าเพื่อนๆไปตีมอนขนาดใหญ่เพื่อนๆก็ต้องใช้มีดสาม สามวัวไปตีมอนขนาดกลางเพื่อนๆต้องใช้มีดสาม Skeleton Walker แต่ ทำไปแล้วเนี่ยความแรงนะครับมันก็จะเบากว่า Grimtooth นิดหน่อยอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนซื้อ Grimtooth เล่มเดียวไปได้ทุกที่เลยนะครับไปได้ทุกที่เลยแต่อย่างที่บอกว่ามันแพงนะครับมัน สิบสาม สิบสี่ ล้านอ่ะแต่ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ซื้อสดๆเมื่อวานเลยนะครับแล้วก็ มือเนี้ยสำคัญนะครับมือซ้ายสำคัญมากเพราะเป็นตัวชี้วัดว่า skill Kunai Splash จะแรงมากน้อยแค่ไหนพูดง่ายว่าถ้าเราไม่ใส่มีดข้างเนี้ย และเรา splash นะครับผลที่ได้ผมอาจจะไม่ได้ไปลองให้ดูนะแต่เดี๋ยวพูดเสร็จเดี๋ยวจะไปลองให้ดูครับผลที่ได้ damage splash อยู่ที่ประมาณ แปดพัน ใส่ monster ขนาดเล็กก็คือไอตัวค้างคาวไฟอ่ะโดนประมาณ แปดพัน เก้าพัน ไม่เกินนะครับแต่แต่พอผมใส่มีดสี่ปูเข้าไป damage พุ่งทะยานสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะครับโดดมากแบบโดดแบบโอ้โดดจัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับมีหลายคนบอกว่าให้ผมทำมีดสีรูใส่การ์ด Archer Skeleton ที่เพิ่มความแรงโจมตีระยะไกล สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ใบก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องบอกก่อนมันแพงนะครับมันตกใบละ สามสี่ ล้านทำสี่ใบก็ต้องมี สิบหก ล้านถูกไหมแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ การที่เราไปเก็บเลเวลโดยใช้ Archer Skeleton สี่ใบอ่ะข้อดีของมันคือเราสามารถไปได้ทุกที่ ก็คือมีด Grimtooth ข้างหนึ่ง แล้วก็ Archer Skeleton สี่ใบข้างหนึ่ง ไปได้ทุกที่เลย get ปะไปได้ทุกที่เลยแค่เปลี่ยน kunai ตามธาตุต่างๆ ถูกไหมครับ แต่มันไม่แรงครับ ใช่ มันไม่แรง เพราะการใส่เฉพาะทางจะแรงกว่า เห็นไหมครับ มันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ สี่ ใบเท่ากับบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใส่ Archer Skeleton ก็บวกแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันดีตรงที่ว่ามันไปไหนก็ได้ มันไปได้ทุกที่เลย ก็คือได้ความแรงเพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นพวกจับฉ่ายเดินไปทุกที่ขนาดนั้นแบบเราแบบเอ้ยเนี่ยช่วงเนี้ยช่วง สิบ เลเวลเนี้ยเราอยู่แมกมาอย่างเดียวเนี่ย ผมแนะนำการ์ดปูนะครับ เพราะว่าการ์ดเฉพาะบางใบมันถูกกว่า การ์ดเฉพาะบางใบมันถูกกว่านะครับ อืม มันถูกกว่าจริงๆ บางใบมันถูกกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่การ์ดเฉพาะดีกว่า อย่างการ์ดปูเนี่ยใบละ สามแสนเอง ใส่สี่ใบก็อยู่แมกมาได้แล้ว อืม Archer Skeleton มันไปได้ทุกที่จริงแต่มันไม่ได้แรงกว่าสี่ปู ถ้าผมเอา Archer Skeleton ไปตีแมกมากับ Grimtooth ก็เบากว่าสี่ปู <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดีๆก่อน คิดให้ดีก่อนนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองมีดเล่มนี้กับมีดสามหมากันนะครับ ไปลองที่โปลิงไฟกันดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค อ่ะ ไปครับ ผมหาโปลิงไฟก่อน การ์ดไฟ ลิงไฟ อ่ะ ลิงไฟ โอเค จึ๊บ อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าฟังเนี่ย ยังไงก็เข้าใจนะ อืม สามพันใช่ไหม ใช่ไหม แค่คนนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะ ไป ปึ๊บ ถ้าเพื่อนๆฟังเพื่อนจะเข้าใจนะ ถ้ากดข้ามเพื่อนๆไม่เข้าใจที่ผมพูดแน่นอนนะครับ เราจะมาทดสอบกันดู เดี๋ยวผมจะขอย้าย channel นิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า คนเยอะ ไป channel B แล้วกัน โอเค ผมจะเรียกบอลมาสิบลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มี เอ บี นะครับ ใช้ Grimtooth กับสี่ปู โปลิงไฟเป็นขนาดเล็ก แพะเป็นธาตุไฟ มาลองดูกันครับ เจ็ดพันสอง แปดพันห้า เจ็ดพันเจ็ด แปดพันหนึ่ง เจ็ดพันห้า เจ็ดพันเก้า นะครับ ของตามนี้ แปดพัน เจ็ดพันสอง เหมือนจะสุดที่ แปดพันห้า นะครับ อืม ที่เราเห็นเมื่อกี้ เหมือนจะสุดที่ แปดพันห้า เนาะ อ่ะ เดี๋ยวยิงอีกสักตัวหนึ่ง ลองดูนะครับ แปดพันสี่ เจ็ดพันเจ็ด อ่า เหมือนจะต่ำสุดที่ เจ็ดพันสอง หรือเปล่า ใช่ไหมเราต้องดูเพราะว่า damage มันแกว่งอยู่แล้วนะครับอ่าโอเคคราวนี้ผมจะใส่เป็น หมาน้ำตาลครับ มาดูว่าหมาน้ำตาลแรงเท่าไหร่นะครับ เจ็ดพันสอง เจ็ดพัน อ่ะตกมาถึง เจ็ดพัน เลยนะ เจ็ดพันหก เจ็ดพันเก้า นะครับ อ่า จึ๊บ เจ็ดพันเก้า อ่าเอาให้ดูครับไปเรื่อยๆเห็นก็ดูกันเลยว่ามันเบากว่าแล้ว คือ damage แกว่งสูงสุดต่ำสุดของมันอะเบากว่านะครับเบากว่าค่อนข้างชัดเจน เจ็ดพันแปด เจ็ดพันเจ็ด นะ splash หมื่นหก นะครับ หกพันเก้า ตกมา หกพัน เลยนะอืมตกมา หกพัน เลย splash อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ใช่ไหมครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะ splash อีกทีหนึ่งนะครับ หมื่นห้าพัน อ่ะ แปดพันสอง นะครับแต่ไม่ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับโอเคคราวนี้มาดู Grimtooth Splash กันบ้างนะครับ หมื่นห้าพัน อ่ะนี่คือ damage ต่ำอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า damage มันจะขึ้นไปมากกว่านี้ไหมหรือหรือนะครับ โอ้ย โอ้ย เอช พี หมด โอ้ย โอ้ย โอเคแป๊บนึงนะ หมื่นสี่อ่าต้องดูนะว่าอันไหนแรงกว่าการ์ดอาจจะแรงกว่าก็ได้นะครับ หมื่นห้าไม่ขึ้นหมื่นหกนะเมื่อกี้ขึ้นหมื่นหก อ่า หมื่นหกหมื่นแปดหมื่นเจ็ด damage มันแกว่งเห็นไหมครับ damage มันแกว่งอย่างที่เพื่อนเห็นเลย Grimtooth เนี่ยพูดง่ายเลยว่าใช้โทคุไนก็แรงกว่า ใช้ Kunai Splash ก็แรงกว่านะครับอาจจะเพราะว่าผม off ได้สองอันนี้ด้วยเนาะแต่ถ้าไม่มีสองอันนี้เนี่ยอาจจะเบากว่า นะครับอาจจะเบากว่าเพราะตอนก่อนมาเนี่ยโดยไม่มีสอง สองอ่า Fighting Spirit เนี่ยเบากว่าหมาป่านิดหน่อยนะครับเบากว่าหมาป่านิดหน่อย อ่ะไม่โดน ไกลไป นะครับหมื่นห้าหมื่นหก นะครับแต่ damage ก็จะขึ้นได้สูงมากๆนะฮะ แบบนี้ แปดพันห้าร้อย เลยเห็นไหม อ่า พูดง่ายว่า Grimtooth เล่มเดียวน่าจะจบ น่าจะจบนะครับแต่มันใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงอันนี้บอกให้ดูบอกให้ฟังก่อนถ้าในกรณีเพื่อนๆทุนน้อยผมอยากจะบอกว่าบวกเจ็ดกาดิอุสเนี่ยสามรูเนี่ยจะขายอยู่ประมาณล้านห้าถึงสองล้านในเซิร์ฟเวอร์โลกินะครับบวกแปดผมหยิบมาสองล้านถ้าบวกเจ็ดน่าจะอยู่ประมาณล้านห้าสามรูนะแล้วก็หาการ์ดประจำประจำเขาเรียกอะไรนะการ์ดเฉพาะต่างๆแล้วกันราคาไม่ได้แพงมากนะครับพวกการ์ดเฉพาะเนี่ยอย่างหมาป่าน้ำตาลเนี่ยสองแสนเองหกใบก็หกแสนสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าซื้อมาบวกเสร็จอะถ้าพูดตรงๆบวกเจ็ดกาดิอุสสามหมาน้ำตาลเนี่ยเต็มที่สองล้านไม่เกินนี้ นะครับเต็มที่สองล้านไม่น่าเกินนะครับ อืมเพราะแต่ Grimtooth มันสิบสี่ล้านสิบสาม สิบสี่ล้านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องคิดดีๆก่อนที่จะใช้นะครับอื ราคามันสูง แต่ว่ามันซื้อเล่มเดียวจบ บวกกับมันเอาไปออฟแมวได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันเอาไปออฟแมวได้ด้วย ถ้าได้ออฟที่ดีแบบของผมเนี่ย มันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ คือพูดง่ายๆว่าซื้อครั้งเดียวจบ แต่ถ้าเราทุนน้อยเราค่อยๆสะสมมีดเฉพาะก็ได้ ค่อยๆสะสมมีดเฉพาะก็ได้ เพราะมีดแบบเนี้ยเอาไปขายตอนหลังก็ออกนะครับ เนี่ยผมเอาบวกแปดสามมาน้ำตาลไปตั้ง สอง เอ็ม สอง เอ็ม ห้า ก็หลุดนะ เพราะว่าตอนแรกผมมีบวกเจ็ดดามาคัสสองวัวก็หลุด ขายไปละประมาณล้านสองล้านสามครับ ต้นทุนก็ประมาณนั้นแหละ ขายเอาขายเอาทุนคืนเฉยๆ หลุดเหมือนกันนะครับจำกาดิอุสบวกห้า สามปูได้ไหม ผมขายไปก็หลุด ขายไปประมาณล้านหน่อยๆ หลุดเหมือนกัน เอาต้นทุนคืน เมื่อคืนตั้งหลุดหมดเลยนะครับ เลยหยิบหมวกหมูมาเล่น หมวกหมูนี่โอเคนะ ตอนแรกครึ่งชั่วโมงอ่ะ มีเงินอยู่หมื่นสอง ผมไป splash อยู่แมกมา มีเงินประมาณสองหมื่นเก้า เมื่อกี้เราจ่ายค่าวัดไปสามพันไง อืม ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกดู ส่วนข้างซ้าย ผมแนะนำให้ใช้การ์ดเฉพาะไปก่อน ไม่ควรจะใส่ เอ เอส สี่ใบนะ เอ เอส สี่ใบไปได้ทุกที่จริงแต่เบา <laughs> ให้คิดอย่างนั้นนะครับ เบาแน่นอน เออ ให้คิดแบบนั้นนะฮะ อันนี้เบาแล้วเพราะว่าอันนี้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้ Grimtooth ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีเงินลงทุนครั้งเดียวจบ มันจะมีอาวุธที่ดีกว่า Grimtooth อะที่เขาบอกว่าประมูลที่เขาซื้อขายกันเป็นหมื่นอะที่มีสองรูอะอืม อันนั้นผมไม่รู้ว่ามันชื่ออาวุธอะไรนะ แต่ตอนนี้เราไหวแค่นี้แหละ Grimtooth นะครับเอออย่าลืมนะครับ ความแรงของคุณนายอยู่ที่พลังโจมตี อยู่ที่ค่า Attack อยู่ที่การ์ดมือซ้ายนะครับ ส่วนมือขวาถ้าไม่มี Grimtooth ใช้ครุคริบวกเจ็ดก่อนได้ ครุคริบวกเจ็ดเนี่ยเบากว่าหมาสามหมาอยู่แล้ว เบากว่าแบบต่างกันลิบลับเลย เบากว่าอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณใส่มาตีโปลิงไฟคุณใส่สามหมาสี่ปูเงี้ยโอ้ยแรงครับ แรงแรงจัดๆมากมากๆเลย เก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือไปตีมอนที่เป็นขนาดเป็นธาตุไฟอ่ะจริงๆก็ใส่แบบเนี้ย คือใส่แบบเนี้ยไปคู่ใน splash ได้นะ ในแมกมาแต่โกเลมอาจจะไม่ตาย ไอตัวลูกบอลไฟกลมๆเนี่ยมันเป็นขนาดกลางไง อาจจะไม่ตาย คาโฮตายอยู่ ไอตัวค้างคาวไฟตายเลยเพราะว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ ถ้าผมแนะนำใส่คู่คีบวกเจ็ดดีกว่า เหมือนในไลฟ์ที่เออเหมือนในไกด์คู่ในก่อนหน้านี้ทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตละกัน อ่ะ ผมจะไปแมกมาให้ดูนะครับ คราวนี้ผมจะไปแมกมาให้ดู แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน <laughs> ขอเก็บเอา B-Wing ก่อน เอา B-Wing ไม่มี B-Wing เดี๋ยวไปไม่ได้นะ เดี๋ยวกลับไม่ได้ โอเค เอา B-Wing มาสองอันนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะไปแมกมาโดยใช้อันนี้ใช้แค่นี้นะครับ แค่นี้พอ เราจะไม่ใช้สเวลลิงนะฮะ ผมจะใส่เป็นเสื้อนี้แล้วก็พาสนาหมวกหมูนะครับ ใช้แค่นี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็หาวาร์ปมีหรือเปล่าแค่นั้น ขอให้มี ลิงหิงการ์ดออกออก หินฮาปี้อ่ะไปฮาปี้ มีแม็กมาไหม ไม่มีเนาะ อืม ไป ไปฮาปี้แล้วเดินเอานะครับน่าจะง่ายกว่า อยู่ไหมจ๊ะคนสวย อ่าสามพัน โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปใช้หมวกหมูหาเงินคืนได้แป๊บเดียว อ่า จึ๊บ แล้วเราเดินออกขวาไปนะครับ ก็ระวังฮาปี้ตีหน่อย โอ้อยู่ตรงนี้เลยเหรอ เราต้องวาร์ปไปทางขวานะครับ โอเค โอ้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  ผมจะกด เอ จี ไอ ละกันนะ ไหนๆก็กดแล้วกดคู่ไปเลยนะครับเพราะว่า อยากเดินไวๆผมไม่ได้เอาหมวกวิ่งมานะครับ จึ๊บ มันเหลืออยู่คู่หนึ่งพอดีไงแต่จริงๆเราไม่เราใส่หมวกหมูแล้วเราไม่ใช้ โอ้ยเยอะ ต่อให้เราใส่หมวกหมูแล้วเราไม่มี เอ บี แล้วก็ทีเดียวตายนะครับบอกก่อน ไม่อยากยุ่งกับฮาร์ปี้นะครับ อ่ะ ได้ไหมได้อยู่โอเค เราก็จะกดดินสิบลูกแล้วก็วาร์ปชแวบชับแชบอย่างนั้นเลยนะครับเก็บของให้ทันก็พอแล้วก็ระวังไปแจมคนอื่นด้วย อ่ะ ต้นโอ้ เนี่ยตัวนี้มันจะเราจะตีเขาไม่แรงมากแต่ถ้าเรากดสิบลูกเขาจะฟันเขาสองทีตายนะครับโอเค ผมจะใช้ Shadow Image ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ต้องนับแล้วล่ะกดไปเลยสิบลูกรัวๆอ่า โอเคสิบแล้ววิ่งครับ นี่ฮะเจอปุ๊บก็เดินนิดนึง เดินมากดปั๊บ นี่ แค่นี้ ตายทุกตัว เนี่ยนวล เนี่ยปลาครับทีเดียวตาย จึ๊บ ระยะมันไกลอยู่แล้วครับ อ่า ระวังไปเผลอกดตีนะครับเนี่ยพอเลือดลดกดเคียโซ กดนินจาออร่ากดมิลเลเมดแต่ถ้าเล่นดีๆมิลเลเมดแทบไม่ต้องกดเลยนะครับ เราก็วาร์ปได้ระหว่างนี้เพราะว่ามันยังแสดงผลอยู่นะครับตัวนี้อาจจะทีเดียวตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับ อืม กดปุ๊บให้มันเรียกลูกน้องมาก่อนแล้วค่อยใช้ skill นะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับดูในกลุ่มได้ผมโพสต์ในกลุ่มอยู่นะครับว่าต้นคือกัมหนึ่งอันต้นทุน สองหมื่นห้าพัน นะครับไม่รวมเงินที่ได้จากไอ้นี่ด้วยนะอ่ะเปิดไว้ให้ดู คือได้กำไรกลับมา สองแสน อ่ะ หนึ่งกัมได้กำไรกลับมา สองแสน นะครับเนี่ยสองทีตายแล้วเห็นไหม ถ้าเจอมอนเดี่ยวๆก็ใช้คู่ในธรรมดาปาครับโทรคู่ในเอาได้เหมือนกัน อย่าลืมพาสน่านะครับสำคัญที่พาสน่าถ้าไม่มีพาสน่าเนี่ยอาจจะซีมองเท่งได้นะบอกเลย นะว้าไป ก็คนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ รอเขาเดินมาค่อยกด ไม่ต้องรีบครับ จึ๊บ กด ปั๊บ หรือจะกดนินจาออร่าทิ้งไว้ก็ได้นะครับ หมวกหมูข้อเสียคือมันจะติด delay สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่เราไม่ได้ worry อยู่แล้ว เพราะว่า skill เราทีเดียวตายเนี่ย รอเขาเรียกก่อน เนี่ยลาก เดินมาปึ๊บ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 กด จบ อืม โดนไฟเบาอยู่แล้วถูกไหมเนี่ยเจอตัวเดียวก็ปาครับ ปา เล่นง่าย นี่ไม่ได้กดกัมนะ ธรรมดา ไม่กดกัมก็คุ้มนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าต้นทุนเต็มที่แค่ สองหมื่นห้าพัน เซนนีครับ ไม่กดกัมก็เล่นได้นะครับ ลากมาปุ๊บ อ่ะ Mirror Image หมดกด พยายามอย่าใช้ พยายามอย่าใช้จักจั่นนะครับ ถ้าใช้จักจั่นเนี่ยตัวมันจะกระเด็นกระดอนไม่คุ้มนะครับ มันเวลาเรากระเด็นเนี่ยแล้ว มันวืดอ่ะ เข้าใจไหมคู่ในวืดเสียฟรีแปดดอกนะครับ จากที่ผมอ่าน patch balance มาตอนท้ายอ่ะ skill เราจะใช้แค่สองดอกนะ อืม มันไม่ได้ใช้แปดดอกนะ พอปรับ patch balance ซึ่งไม่รู้จะปีไหนอีกกี่ patch ก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป อืม เนี่ย ใช้ teleport creep แล้วก็วิ่งหากลุ่มใหญ่ๆก็ได้ นะครับ เนี่ยเจอปั๊บให้เขาเรียกลูกมาก่อนแล้วกดทีเดียวครับ เพราะว่าพอมันโดนลูกด้วยมันก็ได้ของด้วยนะครับ เนี่ยเจอกดปั๊บสามตัว up อ่ะ แล้วใช้ skill ครับ สามตัว up ก็ใช้ skill ไปเลย กำลังดี เจอตัวเดียวก็ปาธรรมดาเอาครับ เพราะเราปาทีสองทีตายอยู่แล้ว สองตัวก็ลากก่อนก็ได้อะถ้าไม่มีก็ปา ปาครับ เสียแค่สองดอก จะเสียมากเสียน้อยอยู่ที่เรานะฮะเพื่อนๆเนี่ยวิ่งเดินมาปุ๊บกดปั๊บ ไม่ตายครับ เห็นไหม เอ บี หมด บางทีก็ตาย บางทีก็ไม่ตาย แต่ส่วนใหญ่จะตายนะครับ damage มันแกว่งนะ อย่างที่ผมบอก เนี่ยไม่ตายปุ๊บ เพราะผมใส่หมวกหูด้วยแหละ บางสิ่ง แต่เมื่อวานเล่นทั้งคืนก็ตายนะ เดินมาปุ๊บ อ่าโอเค ตายแล้วเห็นไหม damage มันจะแกว่งอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ หรือจะกดนินจาออร่าเพิ่ม strength ไว้ก็ได้ครับ อ่า จุ๊บ นะแบบนี้ แล้วก็วิ่งครับ ไม่ติดแง่ง อ้าว จานหนึ่ง จานหนึ่งหวัดดี เงิม จานหนึ่ง แคนสวย <laughs> เดี๋ยวไปอยู่ด้วย <laughs> หรือว่าใคร ดีครับ ทำไกด์อยู่ ไปต่อครับอ่ะบังเอิญเจออาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ติดตามช่องอาจารย์ได้ที่ Enjoy Indie นะครับ โอเค เห็นไหมว่าง่ายขึ้นเยอะเบย พยายามหาเป็นกลุ่มนะครับ นี่เขาน่าจะลากเนาะ แล้วก็ ก็อย่าแจมเนาะ พยายามอย่าแจมนะครับ <laughs> ดีที่สุด เออ ดีที่สุดครับ พยายามอย่าแจมกันนะ เออ เล่นเกมเล่นให้สนุกนะครับ เจอปั๊บกด ปุ๊บ เนี่ยสบาย คือถ้าโกเลมโดนแล้วไม่ตายก็ใช้คูไนโทคูไนปลาไปนะครับ ปกติ เนี่ย ไอ้ตัวนี้บางทีก็ไม่ตายเห็นไหมแบบเนี้ย เพราะว่า damage มันแกว่ง damage มันแกว่งแบบ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอะ นะ โอเค อันนี้หมดพอดีเลย อ่าไอคอนาโด ตึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ คนเยอะด้วย ผมคงทำต่อไม่ไหว เนี่ยลาก เดินมาให้มันเดินมาตรงกลางหน่อย แล้วค่อยกดทีเดียวแบบนี้นะครับ เท่ๆ กดไปเลย เนี่ยปาไปสองที หา Grimtooth ได้ก็ ก็แรงหน่อยนะ แต่ถ้าไม่มี แนะนำ ผมถ้าจะเน้นให้โกเลมตายนะครับ เน้นให้โกเลมตายเนี่ย คู่คีบวกแปดบวกเจ็ดบวกแปดไม่ก็ไม่น่าตาย ก็คงต้องเป็นกาลิอุสบวกเจ็ดสามวัว ถึงตัวโกเลมจะตาย เพราะผมใส่สองวัวไม่ตายนะ <laughs> ผมใส่สองวัวไม่ตายนะ ผมลองแล้วนะครับ คือมีดต้องแรงกว่านี้ หรือต้องใส่ของที่บวก Attack มากกว่านี้ เช่น หมวกเจมินิคาบวกเจ็ด ต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นอีกไงเพื่อนๆ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คิดกันดูดีๆเนาะ อ่า ลองกันดูครับ โอเค ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางการเล่น สาย Kunai Splash นะครับ อืม เดี๋ยว stream นะ ไปแล้ว ขอให้ไม่โดน stream วันละสองชั่วโมงนะครับ สู้ๆนะครับ <laughs> ร่างกฎหมายแปลกประหลาดมากนะ เออ โอเค อ่ะ ฝากเพียงนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ ผมมาเล่นขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ